สวัสดีจ้าพี่น้อง ย่าดาวนอร์เวย์มาแล้วจ้า วันนี้ เก็บผักบุ้ง มาเด้อจ้ามาช่วยย่าดาวตัดผักบุ้งหนึ่งจะแต่งกิ่งมันเก่งแล้วว่าไอ้ จะได้เอาไอ้ ให้ก็ออกไอ้ยอดใหม่เนาะจ้ะไปลองดูกันเถอะจ้ามาไปทำละกันเด้อ เด้อจ้ามาช่วยย่าดาวเก็บผักบุ้งจ้ะ นี่ผักบุ้งเนี่ยเดือนกว่าเลยเนี่ย มันจะแก่โพดเอาไว้อีกต่อไปก็ไม่ได้ อันนี้ยังไม่พอเดือนดี เพราะเม็ดต้นเพราะต้นอ่อนผักบุ้ง ถอนออกให้เหลือบางๆก็เลยเก็บไว้กิน อันนี้คือการถอนกินแล้ว นี่ <laughs> สามอาทิตย์เหลืองเหลืองมาแหละยอดกำลังจะขึ้น เอาไว้ไม่ได้จ้ะที่เด็ดตัดยอดแล้วก็จะไว้ในบ้านก็ไว้ไม่ได้ที่ตัดยอดแล้วก็ เอาไว้ใส่มาม่าเนาะ ที่เหลือนี่ก็จะไปตั้งไว้ข้างนอกตายก็ตาย ข้างนอกก็ยังไม่หาย ข้างนอกก็ยังไม่หมดที่มาดอกจ้ะแต่ว่าก็ร้อนเด้งหนาวเด้งแต่ว่าจะไปไว้ข้างนอกแหละ เพราะมันถึงหน้าร้อนแล้วเอาไว้ในบ้านก็แมงหลายสงสารหลาน มาแมงตอมไปตัวนึงกับบนย่าถามบอกย่าแม่ เลิก เลี้ยงไอ้ผักในบ้านนะ แมลงเยอะ <laughs> ที่บอกไม่ต้องปลูกผักไว้ในบ้าน จ้ะ นี่แหละ ถึงเวลาเก็บมาช่วยกันเก็บจ้ะเดี๋ยวเอาไว้ใส่จะกินก็ส้มตำหรือจะเอาไว้กินก็ ขนมจีนหรือว่าจะกินก็เออทำต้มมาม่าหรือต้มมีก็แล้วว่าเอาแต่ว่ากันมาจ้ะตอนนี้ก็เก็บตะก่อนกินได้ไปไว้ข้างนอก ตัดเอาเหลือต่อมันไว้ดาจะได้เก็บทีหลังนะจ๊ะ เอาหมดเลยก็ทีหลังก็จะไม่มีไอ้ ออกได้ไหมลองเลี้ยงไว้อีกจักรอบ นี่คือครั้งแรกที่ตัด ตัดเอาไว้กินที่ลองดู มันจะขึ้นไม่ขึ้นเนาะ ผักบุ้งพันเม็ดมันไอ้พันเลี้ยวไผ่ ขอแม่ยาพ่อไม่ได้บำรุงอะไรเลยพี่น้องเอ้ย จ้ะ ให้ปุ๋ยกับมีมีแต่ไอ้น้ำซาวเข่าวันไหนลูกหุง ก็ไม่ได้ใส่วันไหนตัวเองเออหุงข้าวเองก็ได้ใส่จ้ะน้ำซาวข้าว <laughs> ปุ๋ยธรรมชาติเลยน้ำซาวข้าว นี่จ้ะ ค่ะบนไหนที่เองคิดก็ว่าจะให้มันแตกหน่อได้เนาะเองก็คัดเอาเนาะ ลองดูเนาะไม่ลองไม่รู้เนาะพี่น้อง ว่ามันจะได้ผลไหม เห็นแต่เขาว่ากัน แย่เขาโกหกได้เราก็ลองทำดู ว่ามันแตกได้แตกหน่ออีก ยากก็ยังไม่เคย คิดลองวันนี้ก็รู้ดอก เดี๋ยวก็รู้เนาะหมูฮือจ่า ตัดออกให้หมดเลย เหลือแต่ต่อ จำนี้จะขึ้นได้ไหมพี่น้องวะ ใครเคยรู้ไหมจ๊ะใครเคยเพาะ อืมจะไม่เก็บไม่ได้ไปนี่ หันไป แม่งมันหลายกระดอไหม เต็มบ้านเลยเด็ ยิ่งถูกนั่นยิ่งก็มาก ว่านี่รอยแตกออกกับแหนงออกมาแล้วอันนี้เมื่อกี้ตัดไปเมื่อกี้ นี่ เรียบร้อยไปหนึ่งกระถางแหละไปตรงนั้น กระถางที่สองจ้ะ นี่กำลังจะงามเลยนี่ ถ้าใครไม่อ่านกับข้าวเขาเองหุงข้าวเองก็ลองดูด้วยพี่น้อง น้ำข้าวซาวยาลดน่ะมันจะน้ำเปล่าก็น้ำข้าวซาว ที่ย่าใช้ประจำ ก็ประมาณอาทิตย์ละครั้งนี่แหละ น้ำหุงข้าวเองซาวข้าวก่อนจะหุงน่ะ แล้วก็มา กองเออเองก็มาเล่นเอาใส่ชามใส่อะไรไว้ยมันเองก็มาลดตอนเย็นตอนไหลไง นี่แหละที่ได้ออกมาประมาณนี้แหละ ก็ไม่รู้นะ ก็เคยใส่ตะกอนเหมือนพวกใหม่ๆพอหลังจากว่าเก็บต้นอ่อนไปแล้วนะเออใช่ ลืม เคยใส่ฉีกไก่ไปครั้งนึงไม่งามเลย แล้วก็เหม็นเหม็นเองไว้ในบ้านโอ้เป็นลมยาเมาฉีกไก่แล้วเป็นภูมิแพ้เข้าไปอีก นานมาก็เลยไม่ใส่อีกแล้วมันก็เหม็นคักโพด น้ำปุ๋ยปลูกในบ้าน ปุ๋ยเคมงเคมีก็ไม่ได้ใส่อะไร แต่น้ำข้าวเช้าอย่างเยอะล้วนๆเลยที่นี่ ก็ประมาณอาทิตย์ละครั้งนั่นแหละ เพราะว่าถ้ายาเดี๋ยวหุงยากับจิลินเอาไว้แม่บ้านนี่ก็บอกแม่น้องเซนโด ลินไว้แม่งเด้อลูก ข้าแม่ว่ะ ข้าแม่แต่ว่ามาคุยกันไปค่ะเขาสาวหมกเขา น้ำเขาสาวสาวไปสาวมาคุยกับแม่ด่าอะไรด่าลืม <laughs> พอแม่ถามหาแนะนำกับสาวแม่แล้วลูก หนูลืมแม่ขอโทษทีหนูทิ้งไปแล้ว ค่อยๆตัดเอานี่นะ ตัดเร็วไม่ได้ดอกเนาะ เพราะว่าตาฟางเองก็ไม่เห็นดอกไอ้ตัดไม่ถูกเองนั่นมันมันจะ เดี๋ยวจะว่า เจ้าไปตัดถูกตามันแล้วมันจะเคยขึ้นนี่ก็จะว่าอีก นี่ นี่จ้ะ แมงหลายเด็ดละอันที่สอง พวกมันนี่ก็ไม่งามไปไหนแล้วก็ถอนทิ้งแล้วมันนั่น แล้วก็จะลองตัดไปไว้ข้างนอกดูเนาะ น้ำก็ลดเด้งไม่ลดเด้งคือเก่าย่าบางทีก็หลงไปทำคลิปข้างนอกมาบางทีก็มาเหนื่อยๆก็ไม่ได้ลด ตัดทิ้งอันนี้ ทิ้ง ลดเด้งไม่ลดเด้งละจ้ะ <laughs> สไตล์ย่าดาว ก็ตัดอ่อนก็รัดใหม่หมด อันนี้น้อยกันก็ตัด ให้เขารัดใหม่แล้วเนาะต้องตัดหมดแล้วเนาะ โอ้ยอันนี้กรอบดีตะเกะ ขึ้นใหม่กรอบกรอบ อ่อนดีกันนี่ ไม่ต้องตัดขึ้นใหม่ โอ้ยไปดึงแรงกับลากกับจิตขึ้นอีกแกแห้งแต่ถึงฝังตื่นๆอยู่ นั่นเราฝังกินต้นอ่อนเขาเนาะ <laughs> นั่น เสร็จไปอีกกระถางนึงนะจ๊ะ กระถางนี้กระถางสุดท้ายโอ้ยอดหักเลยอันนี้ ตัดแต่งเขา อืมอืมอืม อันนี้เราเองถอนครับมันนั่นโพดถอนมันแต่ตอนมันใหญ่แล้วมันก็เลยล่มแล้วนี่หนักมันแน่น เมื่อกี้ล่มแล้วนี่นานนะเพราะว่าเองถอนเขาเนาะ ถอนเขาหนาๆแล้วเองก็ยกเอาน่ะ ตัดทิ้ง ให้เขาเกิดใหม่ หลานชายมาจะถูกใจไหมเซนโด เยี่ยมแม่ใช่ไหม เห็นยาไปไว้ข้างนอก หาหน่อย อันนี้กินนะ เอ้าวางสาดวางเซทีนี้ นี่จ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาไอ้ถางไปไว้ทางนอกกันด้วยจ้ะ นี่มีสี่กระถางนี่จะดูคอยมาดูกันเนาะจ้ะว่าจี มันจะขึ้นให้ไหม ดูมันจะเป็นไงนี่นี่หลักฐานไว้จ้ะ เดี๋ยวอีกอัปเดตให้ดูเรื่อยๆกันเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตไปไว้ข้างนอกกันจ้ะ เก็บได้แล้วอันนี้คือกระถางที่บางๆอันบางๆมันเก็บได้เนาะ ทีนี้เราก็จะได้คัดเอาไปล้างน้ำพี่น้อง เก็บได้ไว้กินเนาะ มันก็ช่วยได้กันเยอะได้ความสุขพร้อม แต่แต่อย่างเดียวมันเป็นแมงก็คือยอดมันอ่อนคือยอดผักหวานเลย <laughs> ยอดที่เลียว วงวง เหมือนผักหวานป่าเนาะว่าไหม <laughs> ตอดหน่อยๆก็เอายาว อันกระถางที่บางๆที่ถอนต้นอ่อนออกแล้วนะอันนี้ถอน สองกระถางที่ว่าเก็บทีหลัง อันทางใต้เนี่ย หมูใหญ่มันแต่ว่าเหมือนจะแก่แล้วมันนานโพดเป็นเดือนแล้วเนาะ หมูนี่ไม่พอเดือน ถอนออกห่างๆแล้วก็รดเอาน้ำซาบเขารดดึง บางบางเวลาอาทิตย์ละครั้งประมาณนี้แหละวันไหนเจ้าของหุ่นเองพูดแล้วซ้ำอีกนะจ๊ะ เราอีกก่อนเผื่อใครเข้ามาทีหลังไม่ได้เห็น เนี่ยเนาะ ถ้าเผื่อตัดแล้วก็ออกยอดอย่างงี้มันก็น่ากินดี เราก็จะใส่ถาดไว้พี่น้อง ถาดเราก็จะเอามาใส่ไว้ วางใส่ถาดไว้ กินไอ้ของเจ้าของดีเนาะนี่มีสารพิษตกค้างเนาะ มันอยู่เอต่างแดนแกเอ้ยแล้วก็ยากอยู่ในเขตชุมชนมันก็ไม่มีที่ที่เพาะมากได้ซ้ำนี่ก็ดีแหละ เดี๋ยวต้องไปล้างอีกก็เก่ามันเลี้ยงคักหลายลืมไป เก็บเฉยๆเนาะว่าอันมันมียาไม่มียาเห็นใบตายไม่ตายก็พอเนาะลืมไป เราต้องไปแช่ น้ำล้างอีก น้ำล้างน้ำเสร็จแล้วก็เทน้ำก็เก็บใส่ถุงเนาะจ้ะ ว่าไหม เผื่อลูกอยากกินมาม่ากินผัดมีกินก๋วยเตี๋ยวกินน้ำจีนก็ได้เนาะนี่เนาะ จิ้มตำส้มแซ่บเด้นี่เนาะ จ้ะ เอาไปล้างน้ำก่อน ขัดแล้ว ขัดแล้วจ้ะไปล้างน้ำกันเด้อ ล้างน้ำแล้วจ้ะสามน้ำ ยังเปียกอยู่เลยกิโลก็จีนาน งั้นคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เลยจ้าขอบคุณทุกคนเขามารับชม โอเคจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า